นายประกาศสิทธิ์ ผมต้องการคำอธิบาย ผมไม่อยากฆ่าคนดีอีกต่อไปแล้ว นายประกาศสิทธิ์ นายประกาศสิทธิ์
ต่อตัวใจวัดใจแรงมาแรงไปให้สุดกำลัง ลุยเข้าไปให้แหลกตัวต่อตัวใจวัดใจแรงมาแรงไปให้สุดกำลัง ลุย
ฉันมารับตัวนักโทษ
มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอสร้อยคีรี
จำฉันได้ด้วยเหรอคะลุย ดีใจจังเลย แต่ถึงยังไง คุณก็ต้องโดนลงโทษ ข้อหาที่คุณ ขัดขืนคำสั่งขององค์การ คุณยังไม่ลืมฉันเลยนะคะลุย กลัวที่จะต้องอยู่ใกล้ฉันเหรอคะ วันนี้ ฉันแค่มาทักทาย เราได้เจอกันอีกแน่ ยกเลิกคำสั่งฆ่าลุยซะ
ไม่ได้
แต่นี่คือความต้องการของมิสเตอร์ทากาดะ
แน่ใจนะ ว่าเป็นความต้องการของทาคาดะ
ฉันกับทากาดะเนี่ย เหมือนคนคนเดียวกัน เขาคงไม่พอใจนักหรอกนะถ้ารู้ว่าคุณ ขัดคำสั่งฉัน